สวัสดีครับ เยียวยาคนพิการ พัฒนาสังคมพร้อมจ่ายคนละ 1,000 บาท 29 พฤษภาคมนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ระบุเตรียมจ่ายเงินเยียวยาคนพิการ ทั่วประเทศ 29 พฤษภาคมนี้ ผ่านบัญชีธนาคาร จ่ายตรงผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นายจุติ ไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเพจ ระบุว่ากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.พร้อมจ่ายเงินเยียวยาคนพิการ 1,000 บาท ให้คนพิการ 2 ล้านคนทั่วประเทศ 29 พฤษภาคมนี้ ซึ่งขณะนี้หน่วยงานท้องถิ่น และกรมส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ได้ส่งบัญชีของทุกคนครบถ้วนแล้ว ซึ่งจะมีการตรวจสอบความถูกต้อง หลังจากนั้นจะโอนเงินเข้าธนาคารไปยังบัญชีของแต่ละคน รวมทั้งโอนเงินสดให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อจ่ายให้กับคนพิการโดยตรงในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ คนพิการทุกคนจะได้รับเงินเยียวยา 1,000 บาทแน่นอน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ สวัสดีครับ